เก๋เท่เสน่ห์เลิศ มองแล้ว first impression สุดสร้างสรรค์เมืองกีฬา
มาอัปเดตความคืบหน้าของโครงการพิษใสไทยแลนด์ซีซั่นแปดไปด้วยกันเลยค่ะ
วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของไวรัสตับอักเสบค่ะ
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สวัสดีครับพบกับดรปอวีรินทิลานาทองบ่อจรัสและผมไฮสุริสธรในรายการ
สวัสดีค่ะ สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยโชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปัง
สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์
หรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปด้วยกันกับโชว์ที่มาจากทั่วประเทศเลยค่ะ
และมาโชว์ในรายการของเราแล้วได้รับใบประกาศเกียรติคุณแบบนี้เล
มาเลยค่ะ
ย ว้าว
นี่คือความภาคภูมิใจจากทางรายการที่มอบให้กับทุกโชว์มาซ่าแซบโชว์ด้วยกันนะคะ กรอบเงินสำหรับสุดปังพลังฮอต กรอบทองซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
ครับ
และคนตัดสินก็พร้อมอยู่แล้วด้วยท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ครับผม
รองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ก๊อฟครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
วันนี้นะคะโชว์ของเราจะว่ากันด้วยเรื่องของงานนาฏศิลป์ไทยประยุกต์ค่ะ และก็ต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะเป็นซ่าแซบโชว์ให้กับเรา
ว้าว
และเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้อย่างไรต้องติดตามค่ะ
กับโชว์ที่มีชื่อว่า Spot of บุรีรัมย์ในช่วง สามร้อยหกสิบ องศาซ่าแซ่บโชว์
โชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศา ซ่าแซบโชว์
โอ้โห
ว้าวบึ้งบึ้ง
สุดยอด สามร้อยสิบสาม New Show ขอต้อนรับน้องไอซ์ น้องต้นหลิว น้องอิฟ น้องป๋อมแปม น้องขิม น้องคอปป๊อปคอร์น น้องต๋อง น้องก้องฟ้า น้องเบล น้องโพวิท น้องเต่า แล้วก็น้องแจ๊บนะคะ จากสาขาวิชานาฏศิลป์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห สุดยอดเลยเห็นไหมคะ ได้เป็นเด็กแว้นแต่ว่าเป็นเด็กแว้นมีมีว่าวด้วย
ครับ
ใช่แล้วครับ
มีทุกสิ่งอย่างที่อยู่ในบุรีรัมย์นะคะ
ครับผม
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ
ครับ
สดใสหน้าเริงขนาดนี้นะครับอาจารย์ก๊อฟครับขอคำคมวัดทองครับ
เชิญค่ะ
เห็นแล้วอดยิ้มไม่ได้นะครับ สนุกสนานไปกับโชว์ชุดนี้ ต้องขอให้คำคมวักทองว่า เก๋เท่เสน่ห์เลิศ มองแล้ว first impression สุดสร้างสรรค์เมืองกีฬา
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ แล้วจะบอกเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ เห็นน้องใส่แบบแนวสปอร์ตแบบนี้ กางเกงที่ใส่ตัดโดยผ้าพื้นถิ่นของบุรีรัมย์เลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
ดังนั้นทุกคนต้องตามเชียร์น้อง ๆ ในวันนี้เขาจะคว้าซุปเปอร์สุดปังพลัสจากทางรายการไปได้หรือไม่ในช่วงหน้ากับการกลั่นข้อมูลให้อาจารย์ก๊อฟตัดสินค่ะ
กับช่วงหน้าครับสามร้อยหกสิบองศาทอล์กโชว์
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศา ทอล์คโชว์
เย้ กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์และช่วงนี้ช่วงทอล์กโชว์ค่ะ เราอยู่กับน้องนักแสดงนะคะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ซึ่งวันนี้มาพร้อมกับรองคณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์อาจารย์นฤมลจิตหาน และดรชลาลัยวงศ์อารี ดรภูวนัยกาลวงศ์พร้อมกับน้องไอซ์และน้องต้นหลิวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาล่ะ ตอนนี้เนี่ยจะต้องเป็นช่วงที่กลั่นข้อมูลให้อาจารย์ก๊อฟตัดสินความเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะท่านผู้ชมตามให้กำลังใจเชียร์น้องๆด้วยว่าวันนี้เขาจะเป็นซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตได้หรือไม่ค่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับผมแต่ก่อนที่จะไปการข้อมูลครับเรามาขยายคำคมกันอีกสักรอบนะครับ
ค่ะ
เก๋เท่เสน่ห์เลิศ มองแล้ว first impression สุดสร้างสรรค์เมืองกีฬา อาจารย์ก๊อฟครับ
ครับก็คือตั้งแต่ชุดตั้งแต่จังหวะดนตรีนะครับแล้วก็การแสดงเนี่ยผมคิดว่ามันทำให้เรารู้สึกประทับใจเมื่อแรกเห็น first impression แน่ๆนะ
อื ม
ดูเก๋ดูเท่ดูมีสไตล์แต่สิ่งที่สำคัญเป็นการประกาศตัวตนว่าเขาคือหนึ่งในหกเมืองกีฬาที่ได้รับการ ยอมรับและและได้รับการแต่งตั้งโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ครับ
นี่คือคำคมวรรคทองที่ให้ครับ
โอ้โห
โอ้โห เอาเรียกว่าแค่คำคมว่าทองก็กินขาดแล้วนะคะ แอบเชียร์ลึกๆในใจนะคะ วันนี้เพราะว่าเป็นโชว์ที่เก๋เท่จริงๆโดยเฉพาะดีไซน์เสื้อผ้าแล้วก็ท่าแสดงของน้องๆด้วย
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นตอนนี้เริ่มกลั่นข้อมูลกันเลยค่ะ
เรามากันข้อมูลกันเลยดีกว่านะครับ อยากรู้มาก ๆ เลยครับว่าจุดเด่นของการแสดงชุดนี้คืออะไรเหรอครับ
ครับการแสดงชุดนี้นะครับเป็นการนำเสนอที่ได้แนวคิดมาจากคำขวัญจังหวัดบุรีรัมย์ที่กล่าวไว้ว่าเมืองกีฬานะครับ
ครับ
ก็เลยนำแนวคิดทั้งกีฬาที่เป็นสากล กีฬาฟุตบอล
ค่ะ
อ่า
การแข่งขันบุรีรัมย์มาราธอนการแข่งขันจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกรวมถึงกีฬาพื้นบ้านนะครับการแข่งขันว่าวการแข่งขัน
ครับ
เอ่อเรือ
เรือใช่ไหมฮะ อา
ยาวครับเอาสิ่งเหล่านี้ครับมาสร้างสรรค์เป็นการแสดงครับ
โอ้โห
ว้าว
รวมอยู่ในหนึ่งชุดนี้หนึ่งโชว์นี้เลยนะคะ
ครับ
พอพูดถึงชุดการแสดงก็ต้องเรื่องของเครื่องแต่งกาย ซึ่งกำลังรออยู่ว่าเอ๊ะผ้าพื้นถิ่นนี้เรียกว่าอะไรไม่ค่อยจะเคยเห็นเลยนะคะ
อา อยากรู้แล้วครับ
อ่ะเชิญเลยค่ะผู้แสดงแบบของเรา
เชิญเลยครับน้องๆ
เชิญเลยค่ะ
อา
เดี๋ยวน้องจะบรรยายเลยนะคะ เพราะว่านี่คือแนวความคิดของนักศึกษาเองใช่ไหมคะ
ว้าว
ใช่แล้วค่ะ
อ่าเชิญเลยค่ะ
ค่ะในส่วนของเครื่องแต่งกายนะคะ เรามีแรงบันดาลใจนะคะมาจากชุดของนักกีฬานั่นเองค่ะ เสื้อแจ็คเก็ตนะคะที่เป็นสีน้ำเงิน
อืม
เราเลือกสีน้ำเงินเพราะว่าสีน้ำเงินเนี่ยถือว่าเป็นสีของจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองค่ะ
ครับ
หรือเมือง Blue City ค่ะ แล้วก็จะมีการปักลายนะคะเป็นลายพุคือการเฉลิมฉลองค่ะที่บุรีรัมย์ได้รับเลือกให้เป็นเมืองกีฬาค่ะ
อืม
ส่วนข้างในนะคะที่เห็นสีชมพู สีชมพูนี้นะคะ ตัดเย็บมาจากผ้าพื้นเมืองค่ะ ผ้าพื้นเมืองเป็นผ้าบาลายของจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองค่ะ
อืม
เรียกว่าผ้าบาลายใช่ไหมคะนี่คือทั้งทั้งหญิงและชายจะแต่งในสไตล์นี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะในส่วนนี้
แล้วตรงนี้ล่ะคะคืออะไรเอ่ย
ตรงนี้จะเป็นผ้าบาลัยเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์สายฟ้าใช่ค่ะ
อ่าเป็นสัญลักษณ์สายฟ้าเหรอฮะ โอเคขอบคุณมากค่ะเท่มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ผมถามนิดเดียวได้ไหมครับ
ผู้แสดงแบบของเรา
ได้เลยครับ
ขอถามนิดเดียวฮะ
น้องอีฟกับน้องเต๋านะคะ
อาจารย์สงสัย อาจารย์สงสัย
สงสัยครับก็คือเสื้อของน้องผู้ชาย
ขอบคุณ
หก คนเนี่ยตั้งแต่ ศูนย์แปด จนถึง ห้าแปด มีความหมายไหมครับ
อ่าตัวเลขมีความ
อ๋อเลข
ศูนย์แปด
หมายไหม
เลข
หนึ่งแปด สองแปด สามแปด สี่แปดห้าแปด
อาจจะเป็นเสื้อนักบอลทีมบุรีรัมย์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เราเลือกที่เลขแปดเพราะว่าเป็นเลขมงคลด้วย
อ๋อ
เลขมงคล
ค่ะ
นี่
ค่ะอาจารย์ขาขอบคุณน้องอีฟน้องเต๋าค่ะ
ขอบคุณนะครับ โอ้แต่เสื้อเท่มากๆ
เอาล่ะ
เหมือนแบบแจ็คเก็ตมอเตอร์ไซค์เลยนะฮะ
เราได้เห็นการแสดงที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวบุรีรัมย์อย่างชัดเจนมากๆนะคะ
ใช่ครับ
มีความตั้งใจที่จะต่อยอดต่อไปอีกอย่างไรบ้างคะ
ตัวกระบวนการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะถ้ามองจากที่อาจารย์ท่านได้พูดแล้วนะคะว่า
ครับ
ทั้งในเรื่องของกีฬาทุกประเภทที่มารวมอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเราจัดขึ้นทุกปีนะคะแล้วในแต่ละปีเนี่ยก็สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดบุรีรัมย์มากนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของโรงแรมนะคะธุรกิจในเรื่องของการอาหารหรือประเพณีวัฒนธรรมก็จะมารวมอยู่ที่นี่นะคะทำให้
ค่ะ ค่ะ
อืม
เศรษฐกิจของเราเนี่ยดีขึ้นกว่าทุกปีค่ะ
แล้วแบบนี้จะการแสดงชุดนี้จะส่งเสริมความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้อย่างไรบ้างครับ
โอ้อันนี้ชัดเจนมากเลยค่ะ เพราะว่าในเรื่องของ
อา
festival ก็คือเทศกาลนะคะ ที่เป็นเทศกาลด้านกีฬาโดยเฉพาะเลยของเรานะคะ
ครับ
ที่มีความต้อนรับนักท่องเที่ยว แล้วก็นักกีฬาที่พร้อมที่จะเข้ามาชิงชนะเลิศในจังหวัดบุรีรัมย์ของเราค่ะ
โอ้ เยี่ยมมาก ๆครับ
ค่ะและแน่นอนย้ำอีกครั้งชุดการแสดงนี้คิดโดยน้องๆนักศึกษาเองเลยนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ขอตัวแทนนักศึกษากล่าวความรู้สึกหน่อยค่ะ
ค่ะก็วันนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็ดีใจนะคะที่ได้มาออกรายการ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ
ครับ
อย่างก็คืออย่างรายการนี้นะคะจะเป็นอีกหนึ่งรายการค่ะ ที่จะทำให้การชุดการแสดงนี้นะคะ เผยแพร่ไปสู่สายตาชาวจังหวัดอื่นๆค่ะทำให้สร้างแรงบันดาลสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
เยี่ยมมากๆ
น่ารักมากๆค่ะเอาล่ะตอนนี้เรากลั่นข้อมูลเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับผม อาจารย์ก๊อฟครับ พร้อมตัดสินไหมครับ
พร้อมครับ
งั้นตัดสินได้เลยครับ
ข้อแรกก่อนก็คือเรื่องเล่านะครับ การหยิบยกเรื่องของเมืองกีฬา ซึ่งเป็นหนึ่งใน หก จังหวัดในประเทศไทยที่รับการแต่งตั้งเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ชัดที่สุดว่าหยิบคำขวัญกับเมืองกีฬาเข้ามา ถือว่าเส้นเล่าเรื่องเนี่ยชัดเจนนะครับ
ฮะ
ต่อมาเนี่ยก็รวบรวม เรียกว่ากิจกรรมกีฬาระดับโลกก็คือมอเตอร์ จี พี
อา
นะครับซึ่งเป็นสนามแข่งขันรถที่ไม่ต้องชมจากมอนิเตอร์
ครับ
คือดูได้รอบโดยสายตา นี่คือเสน่ห์สองเนี่ยฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นสนามกีฬาที่ได้มาตรฐานฟีฟ่าหนึ่งเดียว เพราะฉะนั้นอันนี้ชัดมีวิ่งมาราธอนมีว่าวซึ่งว่าวใช้สีม่วง
ค่ะ
สีประจำจังหวัดคือม่วงแสด อันนี้ผมว่าละเมียดดีนะครับ ต่อมาคือการแข่งเรือที่สตึกนะครับ ถือว่าเป็นการหยิบยกกีฬามาชัดเจน ต่อมาเนี่ยในเรื่องของการแสดงอันนี้ต้องชมคือหนึ่งคือชมชุด ผมก็เดาแล้วก็น่าจะถูกคือหนึ่งสีน้ำเงินเนี่ยสีประทัดประทัดปราสาทไฟสายฟ้านะครับ
ครับ อา
และมีลายฟ้าฟาดเนี่ยมันเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ครับ
และเสื้อเป็นการจุดพลุนะครับขณะที่ใช้ผ้าไทยอันนี้ชัด มีการเอาหมวกกันน็อกมีเอา นะฮะตัวลูกฟุตบอล
ครับ
มีการเอาฝีพายและก็เอาว่าวมาอันนี้ชัดในเรื่องกีฬาเสียงเพลงเนี่ยเป็นเสียงเพลงแบบ electronic dance มันมีเสียงเพลงแบบสมัยใหม่ผสมผสานกับแนวของ
ครับ
modern และที่สำคัญคือใช้เพลงไทยเข้ามาก่อนจะเข้ามอเตอร์ไซค์เนี่ยมีการบิดโดยโดยนักแสดงหญิงและมีเสียงมอเตอร์ไซค์เข้ามาผมว่าละเมียดมากคือต้องบอกว่าโชว์ชุดนี้ละเมียดนะครับและที่ชอบมากที่สุดก็คือชอบที่ต่อตัวเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการแสดงที่ละเมียดมูลค่าทางเศรษฐกิจถามว่าเป็นยังไงปกติแล้วเนี่ยเมืองกีฬาเนี่ยจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจเป็นหมื่นล้านบาท
ครับ อ่า โห
บุรีรัมย์เนี่ยนักท่องเที่ยวประมาณเกือบนะล้านกว่าคนเกือบสองล้านเนี่ยและเป็นคนที่มีคนเยี่ยมเยือนถี่มากทั้งฟุตบอลทั้งดูระดับโลกก็คือมอเตอร์ จี พี เป็นระดับโลกนะครับ
ครับ
โรงแรมนี้เต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายหมื่นล้านบาทเนี่ยเกิดจากเมืองกีฬาโชว์ชุดนี้ต้องบอกว่าทำได้กลมกล่อมมากนะครับเสียอย่างเดียว
อะไรคะ
ครับ
อยากมีธงชาติติดแก้ม
อ๋อ
ทำสติกเกอร์จะดู modern หน่อยนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้
โอ้โห
ได้อะไรครับมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ
เอาละค่ะมาลุ้นด้วยกันเลยนะคะแม้มีมีแต่จนได้นะคะ
เชิญเลยครับ มีแต่
ทุกวันอาจารย์ก็ต้องมีแต่แต่
ผมนี่ลุ้นไปด้วยเลย
เป็นไงคะเป็นการแต่ที่น่าน่าน่าสนใจคือเพ้นภาพเพ้นธงชาติที่แก้มนะคะโอ้โห
น่าสนใจ
แต่ตอนนี้ต้องตัดสินแล้วนะคะ
ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ
การแสดงที่เอาแนวคิดแบบไทยผสมผสานกับแนวคิดของคนรุ่นใหม่นั้นถือเป็นการแสดงที่ดีนะครับบุรีรัมย์มาหลายครั้งแต่ละครั้งไม่ทำให้ผิดหวังเลยโชว์ชุดนี้ได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะครับ
สุดยอดเลยค่ะขอแสดงความยินดีด้วย
เดี๋ยวอาจารย์ก๊อฟจะเป็นผู้มอบใบประกาศเกียรติคุณนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับผม ช่วงหน้ายังอยู่กับพวกเรานะครับ สามร้อยหกสิบ องศา นิวโชว์นะครับ แล้วก็เอ่อ News Update แล้วก็รักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาครับผม
และตอนนี้เราจะมาร่วมกันแสดงความยินดีและภาคภูมิใจกับ Sport of บุรีรัมย์นะคะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ทุกๆคนซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
ครับ ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
พักสักครู่เดียวครับ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วง News Update ค่ะมาอัปเดตความคืบหน้าของโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นแปดไปด้วยกันเลยค่ะ
ครับ
โครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นแปดนะคะ โดยการสนับสนุนของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งผนึกกำลังกับมูลนิธิปัญญาวุฒิรอต้อนรับน้องๆอยู่นะคะอายุ
ครับ
สิบสามถึงสิบแปด ปีค่ะ ที่มีความรู้ความสามารถด้านการร้องเล่นเต้นแสดง เพื่อมาประกวดเป็นสุดยอดเยาวชนคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นแปดชิงทุนการศึกษา แล้วก็รับรางวัลอีกมากมายนะคะ เราไปดูภาพงานแถลงข่าวล่าสุดของคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นแปดกันเลยค่ะ
อืม ครับ
เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วกับโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นแปด โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยังคงจับมือกับมูลนิธิปัญญาวุฒิเป็นปีที่ สาม จัดงานแถลงข่าวเปิดการรับสมัครเยาวชนทั่วประเทศ ณ บริเวณด้านหน้า เอ็ม ซี ซี Hall The Mall Life Store งามวงวาน ซึ่งภายในงานได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย กรรมการและโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล และคุณศักดิ์ชัยพฤติพักษ์เลขาธิการมูลนิธิปัญญาวุฒิ คุณธนินวัฒน์พัฒนวีรคุณ ประธานบริหารบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด และดรวีรินทิราหน้าทองบ่อจรัสกรรมการผู้จัดการบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผู้ดำเนินโครงการคิดใสไทยแลนด์ในนามมูลนิธิปัญญาวุฒินำทัพองค์กรพันธมิตรมากมาย อาทิ กระทรวงวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต มหาวิทยาลัยรังสิต มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และบริษัทตราแม่ครัวจำกัด ร่วมเปิดเวทีพิชิตฝันให้น้องๆ อายุ สิบสามถึงสิบแปด ปีทั่วประเทศ เท่ได้โดยไม่พึ่งการพนัน พร้อมเข้าสู่วงการบันเทิงแบบมืออาชีพ ชิงรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่ง ล้านบาท
ดังนั้นโครงการคิดใสไทยแลนด์เนี่ยจะสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับที่คณะกรรมการเห็นว่าเป็นโครงการที่สนับสนุนให้เด็กและเยาวชนคนไทยนั้น สามารถเรียนรู้ถึงภัยพิบัติของการพนัน ถ้าเราไม่เร่งปลูกความคิดที่ดีให้กับเด็กและเยาวชนในการห่างไกลการพนันมันทำให้สังคมไทยในอนาคตนั้น เป็นสังคมที่อาจจะมีความอ่อนแอและเปราะบาง ยินดีอย่างยิ่งครับที่สนับสนุนโครงการดีๆเช่นนี้นะครับ
นอกจากนี้ยังได้เปิดตัวคณะกรรมการตัดสิน และทูตคิดใสไอดอลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกด้วย น้องๆที่สนใจสมัครด่วนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิดใส ดอท คอม ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสาม พฤศจิกายนนี้เท่านั้น
ครับผม
คิดใสไทยแลนด์ซีซั่นแปด เมื่อกี้แวบๆน้องไฮไปร่วมงานด้วยในฐานะทูตคิดใสไอดอลปีที่แล้วนะคะ
ใช่ครับ ไปด้วยครับ ครับ ใช่ครับ
อ่า
และน้องๆครับเยาวชนไทยนะครับ อายุ สิบสามถึงสิบแปด ปีนะครับ ย้ำอีกรอบนะครับ ที่สนใจสามารถเข้าร่วมโครงการผ่านการออดิชั่นทางออนไลน์นะครับ สมัครและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิดใส ดอท คอม นะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสาม พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับ
โอกาสทองมาถึงแล้วห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับน้องๆเยาวชนทั่วประเทศที่มีฝันอยากจะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยค่ะเอาละค่ะนั่นคือ
ใช่แล้วครับพี่ปอครับ
News Update ของเราและตอนนี้ได้เวลาที่จะไปดูแลเรื่องสุขภาพอนามัยกันแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของไวรัสตับอักเสบซึ่งถือว่าเป็นภัยร้ายถ้าหากว่าเกิดขึ้นกับตัวเองนั้นอันตรายถึงชีวิตเลยต้องระมัดระวังนะคะดังนั้นเราต้องไปติดตามกันเลยนะคะในช่วงของรักสุขภาพ
ครับ ครับ อืม โอ้โห ครับ
สามร้อยหกสิบองศาค่ะ
สามร้อยหกสิบองศาครับ
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
และนี่คือรักสุขภาพ สาม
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 ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบองศา
ร้อยหกสิบองศา
องศากับคุณปุ๊พัชรินพร ณ ทองบจรัสสวัสดีค่
สวัสดีครับพี่
สวัสดี
ะ
ปูครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของไวรัสตับอักเสบค่ะเนื่องจากว่าวันที่
ค่ะ
ยี่สิบแปด กรกฎาคมของทุกปีที่ผ่านมาพอดีเป็นวันหยุดเนาะ
ครับ
วันนี้ก็เลยจะนำหยิบยกเรื่องนี้มาพูดกันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องของไวรัสตับอักเสบนะคะ เป็นเรื่องที่ทั่วโลกให้ความตระหนักกันมากๆเลยนะคะเรื่องของตับทำไมเราถึงต้องมาใส่ใจ
อืม
เพราะว่าตับเป็นศูนย์รวมของทุกอย่างเลยนะคะถ้าตับดีระบบอาหารก็จะดี
ครับ
ตับดีภูมิคุ้มกันดี ตับดีการกำจัดสารพิษก็ดีด้วยตับดีสุขภาพร่างกายอีก
อืม
ห้าร้อย อย่างดีไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดไวรัสตับอักเสบนะคะ
ค่ะ
ก็คือ
ครับ
ถ้าเกิดตับอักเสบขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เซลล์ตับเนี่ยไม่เขาเรียกว่าจะเซลล์อาจจะตายไปในที่สุดได้ ถ้าเกิดว่าเรื้อรังนะคะ
อืม
อาจจะก่อไปเกิดเรื่องของโรคมะเร็งตับหรือว่าตับแข็งได้
โอ้โห แล้วตัวเลขหน้าจอ
โอ้
อืม
ตอนนี้คนไทย สองจุดห้า ล้านคน
เป็นกันเยอะมากเลยค่ะ
ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบนะคะย้ำอีกครั้ง
ใช่ค่ะ
สองจุดห้า ล้านคน
ส่วนมากจะเป็นไวรัสตับอักเสบ
ครับ
บี นะคะที่เป็นกันเยอะเพราะว่าติดกันง่ายมากแค่
อืม ครับ
ค่ะ
กินข้าวด้วยกันอยู่ด้วยกันนะคะ ก็คือสามารถติดได้เหมือนกันนะคะ
เราลองไปหน้าต่อไปเลยดีไหมคะ
อืม
ได้เลยค่ะ ก็คือกลุ่มที่เสี่ยงติดง่ายนะคะ มีใครกันบ้างก็คือจากแม่สู่ทารกค่ะ ที่พบได้บ่อยเลยนะคะ
อืม
จากทางเพศสัมพันธ์จะบอกว่าติดง่ายกว่าติดเอสอีกนะคะ
น่ากลัว
อุ๊ย
รวมทั้งการสักการใช้เข็มร่วมกับผู้ที่ติดเชื้อก็สามารถ
มาก
ครับ
แล้วก็ไม่ได้มีการฆ่าเชื้อที่ดีนะคะ ก็จะมีการติดได้เหมือนกัน
ฮะ
รวมทั้งการรับเลือดด้วย แต่ว่ารับเลือดเนี่ยส่วนมากก็จะมีการกรองเลือดอยู่แล้วนะคะ
ครับ
อืม
แต่ก็จะติดกันน้อยนะคะ ไม่เป็นไร
อา
แต่ถ้าติดไวรัสตับอักเสบเนี่ยถ้าหากว่าเป็นอาการเรื้อรังเซลล์ตับตายได้แล้วก็เกิดพังผืดได้
นะคะ ติด ค่ะ
พังผืดโอ้โฮ
อีกด้วย มีการเสี่ยงที่จะเป็นตับแข็งแล้วก็มะเร็งตับตามหน้าจอที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะคะ
ครับ
แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องฉีดวัคซีนนะคะ อย่างน้อยคือ สาม เข็มนะคะถ้าเกิดว่าฉีดตั้งแต่แรกๆเลยที่
อืม
ครับ
บอกว่าแม่สู่ลูกเนี่ยอันตรายไหมก็อันตราย
ค่ะ
แต่ว่าพอคลอดออกมาแล้วก็คือถ้าน้องฉีด สาม เข็มนะคะ ก็มีภูมิคุ้มกันได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ
โอ
ภูมิคุ้มกันสูงถึง
้
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อสักครู่แล้วก็หากว่า
ใช่ค่ะ
ครับ
จะเป็นการป้องกันหรือลดการติดทำยังไงคะคุณปุ๊
มีหลายอย่างด้วยกันค่ะ เรื่องของการออกกำลังกาย การกินอาหารที่ครบ ห้า หมู่นะคะ แล้วก็ลดแป้งน้ำตาลไขมัน
อืม
เพราะว่าเหล่านี้เป็นอาหารไวรัสอย่างดีเลยนะคะ
อ่
ครับ
ลดแอลกอฮอล์ด้วยที่จะไม่ทำร้ายตับมากขึ้น
า
รวมทั้งงดถั่วลิสงหรือว่าพริกป่น
อา
เพราะว่าพวกนี้จะมีอะฟลาท็อกซิน
อ่าต้อง
ครับ
ก็เป็นเศษเป็นเป็นเหตุเหมือนกันใช่ค่ะ
ระมัดระวังนะคะเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นกันเลยดีกว่านะคะ
อา
ได้เลยค่ะ
ระหว่างนี้คุณปุ๊ก็จะได้สรุปถึง
สำหรับเรื่องของอาการอ่าใช่ค่ะ
อาการ
ถ้าจะสังเกตกันง่ายๆเรื่องของอาการ ถ้าหากว่าติดเชื้ออักเสบตับอักเสบเฉียบพลันนะคะสำหรับทั้งเด็กโตผู้ใหญ่ก็อาจจะมีอาการอย่างเช่น การอ่อนเพลีย คล้ายกับเป็นหวัดนะคะ คลื่นไส้อาเจียน น้ำหนักลด จุกแน่นใต้ชายโครงขวาจากตับโตนั่นเองค่ะ รวมทั้งปัสสาวะเข้มแล้วก็ตาเหลืองด้วย ถ้าหากว่ามีอาการเหล่านี้ก็ไปพบแพทย์ได้เลยนะคะ
ครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ
และตอนนี้เราอยู่กับน้องๆนักศึกษาและก็คณะอาจารย์ด้วยนะคะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ซึ่งวันนี้ทุกคนเก่งมากได้รับไปซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตปรบมือเลย
ก็ ครับ สุดปังพลังฮอตนะครับ เย
รอ้โชว์ดีๆแบบนี้นะคะทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสบดี สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่องเก้ากดหมายเลข
สามสิบ
สามสิบ กับรายการสาม
สาม
สาม
ร้อยหก
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ
สิบองศา
องศา
องศา
นิว
นิวโชว์
นิว
โชว์
สวัสดี
โชว์
สวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดีค่
ับ
บ๊ายบาย
ะ